ใจมากนะคะที่ได้มาอยู่ในวันครบรอบ
ครับ
สี่สิบห้า
ผม
ปีเนาะของบริษัทเอิร์ธประเทศไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นวันที่ได้ยินชื่อตัวเองแบบบ่อยที่สุดแล้วในชีวิตนี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เขาอันนี้เรียกแล้ว
อ่าฮะ
ใช่เอิร์ธเองค่ะใช่
ใช่ เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
มาเมื่อกี้น้องเอิร์ธก็ภูมิใจมากที่ได้ที่ได้งานเพราะชื่อ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ตั้งประสิทธิ์ชื่อนี้แก่เรา
ต้องขอบคุณ
เราเล่นค่ะ
สะสมด้วย
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชวนมานะคะที่
<laughs> อ่า
ให้ให้เอิร์ธมาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณบริษัทเอิร์ธประเทศไทยด้วยแล้วก็ยินดีกับการครบรอบ
ครับ
สี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะ
ใช่ อุ้ยข้อมูลแม่นมากเลย
เอ้ย
พิธีกรตกแน่ๆ
เอ้ย
ตอนที่ติดต่อไปเขาบอกว่าจะเอาเอิร์ธหรือจะเอาอาร์ตเป็นพิธีกรสงสัยปีหน้าเป็นของน้องเอิร์ธละ
เอาล่ะ เอาล่ะ
ไม่ได้มาร้องเพลงละ
ได้นะคะ หนูพร้อมค่ะเอ้าเอ้า
ไม่ได้ร้องเพลงไปไม่เกี่ยว
เอาละค่ะ
<laughs> ร้องเพลงไป
ใช่ค่ะ
นั้น ครบรอบ สี่สิบห้า ปีแล้วก็ หนึ่งร้อย
ค่ะ
ปีที่ญี่ปุ่นอวยพรหน่อยดีกว่า